ขาต่อ
ต้องมาทำข่าต่อนะครับ
อืม
โอ้โหนี่ครับข่าก็จะกว่าจะได้
มันจะได้ตังค์
โอ้โหกว่าจะได้แต่ละบาทนะครับ ชีวิตของเกษตรกรนะครับ
อืม
เกษตรกรไทยฮะ กว่าจะได้แต่หยาดเหงื่อ
อืม ดู เนี่ย
นี่ยังไม่เสร็จนะครับ ต้องไปล้าง
ต้องไปฉีด
ต้องไปฉีดน้ำฉีดอะไรอีกนะครับ
ต้องไปตัดหญ้าอีกโอ้ย
หลายขั้นตอน
อืมเนี่ยขาแก
นี่ ครับข่าแก่ครับ ก็ต้องไปเอา เส้นนี้ออกนะครับนี่นะครับไอ้ รากเอารากออก
อืม
โอ้โหกว่าจะได้แต่ละบาท แต่ละสตังค์นะครับ
แต่จะเหนื่อยยาก
เหลือยากแสนเข็ญ
อืม
ฝนตกแดดออกวันนี้แดดร้อนนะครับ อุณหภูมิร้อน แกแกก็ต้องมาหลบใต้ต้นมะพร้าวนะครับ ใต้ต้นมะพร้าว จนกว่าจะได้
อ้าวไอ้หลัง ก็จะได้ตังค์
อืมกว่าจะได้แต่ละบาท ไม่ใช่ของง่าย
อืม
แกก็ไม่มีอาชีพอื่นแล้ว
อืมใช่
นอกจากเกษตร
ใช่ ยิ
ลูกเลิกก็ไม่เอาแล้ว
ใช่
ไม่รู้จะสอนใครก็คุยกับขากะ
นี่แหละ <laughs> ลุกไปอยู่ตามร่มๆนี่แหละ
<laughs> เออ
เออ
เท่าไหร่เนี่ยไอ้ทั้งหมดเนี่ยได้เท่าไหร่เนี่ยถึงถึงสองร้อยไหม
สิบโล
สิบโลโลละสิบบาท
สี่สี่สี่
โลเท่าไหร่อะ
สี่สี่
โอ้โหโลละสี่สี่ครับ แต่ก่อนโลละห้าบาทครับ
เออ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับ
แล้วขาแก่
นี่ก็ขา
ขาแก่โลละสิบแปด
โอ้ขาแก่จะถูกหน่อยนะครับนี่ครับขาแก่จะถูกหน่อย โลละสิบแปดบาท
อืม
นะครับ
ตะไคร้โลละสิบห้า
ตะไคร้โลสิบห้านะครับ
อืม
อ่า
เดี๋ยวโน่นทำอยู่บ้านแล้ว
อืม อืม
ก็จะได้ตังค์ต้องทำทั้งวัน
แล้วก็จะ
ไม่ทำอด
เหงื่อ ไม่ทำก็อดนะครับ เมียไม่เข้าบ้านครับ เออ <laughs> ไม่ได้ตังค์
เข้าบ้านไม่ได้ตังค์ เข้าบ้านไม่ได้ตังค์
<laughs> แตงโมก็
อืม แดดร้อน
แดดร้อนนะครับเฉาเฉา
อืม
หวานครับหวานอืม นี่ครับสวนแกครับ เป็ดเป็ดก็น่าจะเข้าเล้าแล้วไหม
เข้ายัง
เข้าไปหมดแล้ว แต่เข้าเล้าน้ำก็เริ่มแห้งครับฝนฝนฟ้าก็ไม่มา นี่ข่าสวยครับ ยาวไปถึงโน่นครับ สามสิบไร่ครับ ถึงไหมสามสิบไร่
เครียด
เฉียดสามสิบไร่นะครับ มีทุกอย่าง กินได้ทุกอย่างครับขายได้กินได้ขายได้
ไม่มีอะไรกินก็ไปตกปลา
เอาปลาในน้ำก็มีปลานะครับผักบุ้ง มีทุกอย่าง มีครับขึ้นอยู่กับ
ลงมะนาวนะมะพร้าว
มะพงมะพร้าวขึ้นอยู่ว่าแกจะ
ทำอะไร
จะทำอะไรอยากทำอะไร
อืม